ตั้ง
อื้อหือ
ลูกบ่เคย
สบายดีพี่น้อง เอ้า เปิดกล้องแล้วสิ บ่ฮู้ว่าเปิดกล้องได้ สบายดี โอ้ย กำลังอึกกระทึกกันพี่น้องเอ้ย กำลังสิส่งชาเขียวไปโฮงทานเด้อ สิไปโฮงทาน ที่วัดวัดนาคำ กำลังต้ม กำลังป่งลงมา โอ้ ชาเขียวฮ้อนๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ หอมๆ เนาะ หอมน้ำชาเขียว เออ ไปโฮงทานลูก เอาไปแจกโฮงทาน เฮ็ดบุญ ลิงอยากไปนำบ่ เลย ไปนำกัน ไปเอาบุญนำกันเด้อป้าลุง ไปเอาบุญนำกันเด้อ ลิงลิงก็อยากไปนำว่าซั่น มีบุญบ่ได้ไป ลิงลิงน่ะเจ็บแข้วแมงไหไข่เมื่อคืนนี่ก็ได้ ใส่น้ำลายไปจักเลยเนี่ย ลมมา ลมมา ลมนี้จะไม่แห้ง อมมาเลย ตั้งมาฮะ แล้วแหละ ส่วนร้านทรายไปนำ
เออ
เอามันฮ้อนนะกระโปรง
คือบ่บอก
ไปจีหูว่าโตจีจับเนาะ
โอ้ดับเหาะเลยเด้ จับอย่างมั่นใจ
โทษ ขอโทษลืมบอก ส่วนร้านทรายสุดหล่อไปนำ บอกว่าไปจับหูหมอ
จับโตตอนแล้วดึงมาแหงหนึ่งโอ้ยวะ หวานอยู่บ่
น้ำตาลเป็นสี หน่วยน้ำตาล2 โลสิบหวานบ่เหรอ ขอนมาใส่มันหมดนะ ตองซองเถื่อบ่ได้นี่ เพราะนั้นมันยังอัน จับ
หลับเลยเด้ หลับแล้วหลับแล้ว
โอ้ไปจับอยู่
ลืมแล้ว
จับไว้พอเลย พอแล้วมันสี พอแล้วเริ่มหมด
พอแล้วบ่
ตอนนี้ได้หอดซองตู้ผมก็จ้างหา
แม่นบ่ตัวใส่น้ำแข็งบ่
บ่แล้วใส่กระตุกซาวีผม
เกือบได้
เกือบได้บ่
เกือบได้ซาวตุก ตุกหนึ่งก็เกือบครึ่ง จากที่คำนวณไว้
พอละยันมันอันขี้ลูกอีตองมันลงเลย เปิดน้ำแช่ไปสวิตกิน
ไม่ใช่
เออเปิดนี่มาเปิดนี่
แช่อยู่ใส่
นี่เปิดแช่ แช่หมอไว้ หือหอม หอมแบบนี้ นี่ใส่อย่าง
แช่ไม่ใส่
นี่ใส่อย่างสิ บ่แช่นั่นดอกแช่แต่หมอนั่น
โอเค
ล้างแช่น้ำหมอไว้นะ ล้างไว้ล้าง เคี้ยวค่ะกะลิค่ะ มือลาย โอ้ยชื่นใจเด้ แล้วแล้วกำลังเกี่ยมสิไป เฮ็ดกับร้านทรายสองคนเพิ่นมาซอย วันนี้เพิ่นสิเมื่ออาบน้ำพอดีแม่ลิงออกไปเอาเพิ่นไปเลย ฮะลิงก็อยากไปน้ำบ่ ลิงก็อยากไปน้ำบ่ มันแดดได มันแดดเลย น้องมีบุญบ่ได้ไป
ไปได้
น้องมีบุญบ่ย่างบ่ได้ไปย่างได้ไหมคะอยากไปจ้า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  ถ่ายแง่เมื่ออาบน้ำก่อน สั่งดิ จ้าเอะ สบายดียัง
สบายดีมาเรื่อง
กำลังไปพี่น้องกำลังมาเอาน้ำแข็ง
สวัสดีลุง
แน่มากับหลานชายหลานชายสุดหล่อ ก็มาเอาน้ำแข็งอยู่โรงงาน โทรถามมัน ไอ้คำหอมเพิ่นว่าโอ๊ยแล้วเลยได้เอื้อยเนี่ยเพิ่นว่ากำลังสิไปเด้อเพิ่นว่ามาเพิ่นว่า
ทำสะก็โม
พอดีอันเขาเจ้ามืดแล้วเขาก็ไปเติม
เลย
เขาเจ้าเริ่มมืดแล้วเขาก็เติมเลย มาหอดแล้วผู้ย่อผู้เดียวเหงื่อแตก
แม่กินชาเขียวเด้อ
โอ๊ยกินอะไรเจ็บคอ คันเจ้าบ่กินฮ้อนๆนะลูกมันจังบ่เจ็บคอ ใครแต่ร้านมาซอยเฮ็ดผู้เดียวเออ เจ๊ก็โทรหาก็คือบ่เห็น
แม่คันนี่กับลิงลิงแม่ป้าสิเป็นผู้เห็น
อ่ะตักลูกตักเออโอน่าน่ะนะสิไข่ก็ลิงลิงเออ เออ ตักใส่ลูก เออเฮ็ดบุญน้ำกันเอาบุญน้ำกันเด้อปะลุงว่าได้ไหมเอาบุญน้ำกันเด้อปะลุง เออ ลิงลิงกับนะอ่ะตั้งไว้ลูกบัดนี้ น้ำเขียวเด้อน้ำเขียวเด้อ ใครแต่ห้องน้ำลายมื้อนี้เนาะมันอากาศร้อน
เรื่องกระติกก็ใส่เลย
ซีมเบิ่งได้เด้อนมตั้งสองถุง
ยังพันเลยซีมได้ในเพจนี่
เออเออน่าเก่งเก่ง เออลิงก็ตักเอาแล้วลูกเออเอานะตักเอาโลด บอนี่เอาอันนี้ตักเอานี่เอาจอกนะตักเอาโลด เออเออ เก่งเก่งเก่ง เก่งเออ ใครแต่อันได้กินแน่แล้วก็เลยบ่สนละวนปานใด งานสังฆทานเหรอ แม่ร้านหน่อยนะแน่น้องนะลิงลิงนะ
บ่อย
คนหลายเติบ ทางไหนยูทูบเบอร์ทางนั้นนะ
หิวไหม
เอาตักนะแม่ลูกถอกออกให้ยังมานี่
ลืมซีมซับเมื่อซีมเงินไปได้นะ
เอ้ยหลิงหลิง มีหลายวงเลิกจากวงนั้นก็มาวงนี้เด้อบัดนี้ <laughs> มีหลายวง <laughs> ใครแต่มีหลายวง
อันเดียวอันนี้บ่
เออ มาอย่างเดียว มาแต่ชาเขียวอย่างเดียว เอ้ยลิงตักน้ำแข็ง เอ้ยลิงน่ะกินบ่ได้เจ็บแขวแมง มาพระบเดียนขึ้นให้ยาคูก่อนเนาะ
ดันอย่างเดียวบ่ทันกันแล้วบัดนี้ เอาบัว
<laughs> เมลิงก็ใส่ตุกเดียวมาพี่น้องเพราะว่าต้มในตุกหนึ่งพอดี
บัวสิหลายปานนี้
เออ
มันบ่ทันกันเลย
คิดว่ามีหลายของทานอยู่แล้วเด้ก็เลยสิโอเคกว่าก็สิบ่อันปานใด
มัน ขายดีเกิน
ชาเขียวชาเขียวมาเด้อ มาจ้าบ่ได้กินได้ไม่ได้คนหุ่มอยู่ได้นี่
<laughs>
เป็น
รู้สึกผิดเด้บัดนี้
ยาลาดไปแล้วฮู้ว่าจะได้กินได้ว่า มามาแม่สิ ปีนะบ่มีไผเป็นวัด ของฟรีเลยเนาะ
แก้วนึงเด้อ
เป็นเด็กน้อยน้องเขา
คุณนะคะสาธุเด้อบุญมากมาแล้วขอเจ้าได้หน่วยแก้วอันประเสริฐมงคลในสกลคนลือสื่อเสียงนับแปลงคนทั้งเมืองไอ้เทมได้แห่งมีไหลเลยพ้นแห่งเงินให้มีลอยล้านบ้านให้มีลอยชั้นชั้นกันไม่กระไดขอให้เป็นผู้มาข้างยอ
เอาเนี่ย
น้ำลายแตกอย่าโพกโพก
มโน ธนาท่านโอ้กินไทยยังไงก็จงมาเกิดนะจ๊ะ
สาธุ
ให้พรไม่ออกคำจะเป็นกล่องเลยนะจ๊ะ
จ้าสาธุท่านกูรวยมึงก็รวยน้ำกูนั่นแล้ว
กล่องโก้โก้อยู่เฮ้ยอันนี้ของกู
มาละ เอาลูก
แซ่บแซ่บของเราลิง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 จ้า
พี่เขาแจกอยู่พี่ตักน้ำแข็ง
เขาแจก
กูมาน้ำแข็งได้ยอดนะแท้เด้อ เอา
ให้กินของมึงนะให้ใจมอ
เอิร์ดว่าสันเก่งอลี ตักน้ำแข็งเก่งอลีสองสาวนี่
มือบ่ เอาไปนี่ เอาไป
เอาให้แง้มนี่ลูก
เอาไปถ้าเอาไปได้
อ่ะตักตักบัดนี้ โอ้ยเก่งแท้เด้จอกใหญ่จุจุไปเลย
อยู่มันก็ยังอันนั้น
ทางนี้มันคาบไว้ โอ้ยลูกสาวไป เอาตั้งไว้ลูกบัดนี้ เออ ตั้งไว้
อ๋อไข่เพิ่นเอาไว้บ่จักต่ำบ่หุ้งบ่จักหยังผู้นี้น่ะสู้
ตั้งไว้ลูกเอ
เอามาอีกจอก
อ
อย่าพาวอีห้อยอย่าพาว
เออ
ข้าวแง่เขาลูก
เออตั้งลงลูก
เว้นเว้นอย่าพาวเว้น เราอยากได้ติแม่ข้ามเอาใหม่เว้น
ร้อยตามใคร
เอา
จักแซ่บจักนัว ลืมซีมซ้ำ <laughs> ลืมซีมซ้ำ บ่เห็นกะ
อ่ะ ตักลูกตัก เออ โอ้ย หิวน้ำแล้ว ผู้เสิร์ฟก็หิวน้ำแล้ว เออลิงน่ะ เออลิงเอาแบบบ่เย็นเด้อ เออลิงเจ็บแข้ว เออ แจกแล้วแล้ว บัดนี้ก็ฟังเทศน์พี่น้อง ฟังเทศน์ธรรมะ ฟังเทศน์ฟังธรรมไป คนก็หลายเติบ วุ่นวันวุ่นวันอยู่ พอดีหมด พอดีหมดพอดี กินบัดนี้ หิว หิวข้าว หิวตำบักหุ่ง บัดนี้ก็จะขอลาเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี ผู้หลิงหลิงเมื่อยแฮงไปนั่งอยู่ผู้บัดนี้